มอบหมายงานอย่างไรให้ลูกน้องเก่งขึ้น สิบ เท่า จริงๆเคยเขียนบทความเรื่องนี้ไว้นะ อย่างนี้ถ้าตอบแบบเร็วๆนะครับในคลิปเนี้ยก็คือถ้าเราจะมอบหมายงานให้ลูกน้องเก่งขึ้น สิบ เท่าเนี่ยเราต้องไม่โฟกัสแต่ result ของงาน เราต้องไม่แค่โฟกัสผลลัพธ์ของงาน แต่เราต้องโฟกัส progress ของคนด้วย หมายความว่าถ้าเราอยากได้งานแบบเต็มร้อย perfect เลยเนี่ยพี่คิดว่าคนมันจะไม่โตอ่ะเพราะว่าการที่คนจะโตเนี่ยมันต้องได้มีโอกาสได้เรียนรู้จากความผิดพลาด หรือมีพื้นที่คิดของตัวเองบ้าง ถ้าให้ทำตามเป๊ะๆเป๊ะๆตามคำสั่งเลยเนี่ยงานอาจได้นะแต่คนไม่โต ฉะนั้นครับงั้นกลับมาว่าเราจะทำยังไงให้เราสามารถมอบหมายงานให้ลูกน้องโต สิบ เท่าได้ อย่างแรกคือเราต้องรู้ก่อนว่าลูกน้องคนนี้มีสไตล์การทำงานอย่างไร แต่ละคนมีสไตล์การทำงานไม่เหมือนกันนะครับ จากนั้นครับข้อที่ สอง คือให้เราเลือกงานถ้าเป็นไปได้นะครับ เลือกงานให้มันเหมาะกับสไตล์ของเขา อันที่ สาม คือเราให้งานเขาไปแล้ว เราอยากได้ผลลัพธ์ เราต้องกล้าที่จะให้พื้นที่ให้เขาได้คิด ให้เขารู้สึกปลอดภัยที่จะทดลอง แล้วก็ให้คำแนะนำดีๆ ให้เขารู้สึกว่าเขามีเพื่อนคู่คิด มีพี่คอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาระหว่างทาง เขาจะทำให้เขากล้าขึ้นเนาะ กล้าที่จะเรียนรู้ กล้าที่จะผิดมากขึ้น แล้วก็ข้อที่ สี่ คือให้เรา feedback บ่อยๆ บางทีอาจจะไม่ต้องรอให้น้องมาขอความช่วยเหลือก็ได้นะครับ เราเป็นหัวหน้าแล้วก็ลองสังเกตดูว่าถ้าน้องรู้สึกว่าไม่ค่อยคล่องตัวดูผิดแปลกไปจากปกติก็ลองเข้าไปถามว่าเราที่เป็นหัวหน้าเนี่ยช่วยอะไรน้องได้บ้าง แล้วก็สุดท้ายคือเมื่องานมันเสร็จแล้วอย่าลืมคุยกัน งานเสร็จแล้วปุ๊บคุยกันหน่อยว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่น้องต้องปรับ มันมีอะไรที่พี่ต้องทำเพิ่ม จะช่วยทำให้การมอบหมายงานอะแล้วลูกน้องโตขึ้น สิบ เท่านะครับงั้น key ของมันคือหัวหน้าต้องอดทนให้เป็นเนาะคือเราต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่ว่าคนเราจะทำงานครั้งเดียวแล้วมันเลิศเลยอะเนาะเราต้องมีพื้นที่ให้เขาได้ทดลองเนาะฉะนั้นหัวใจสำคัญคือจะทำอย่างไรให้เขากล้าทดลองไปถึงผลลัพธ์นั้นที่เราอยากได้ และผมเชื่อว่ามันจะยั่งยืนด้วยครับ